สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านกับวันหวยออกนะครับ 16 กรกฎาคม 2023 Fear and Greed Index 57 จากวันที่ 56 หวยออก 62 ผมซื้อ 72 ก็งวดหน้าสู้กันต่อไปนะครับคลิปนี้สั้นๆจะพูดถึงเรื่อง Bitcoin Spot ETF หลังจากที่เมื่อวานนี้เราพูดถึงSEC ได้รับใบสมัคร Bitcoin Spot ETF ของทั้ง Wisdom Tree BlackRock Valkyrie เอยอะไรเอยเนี่ยทั้งที่สมัครใหม่ครั้งแรกและสมัคร refile แบบแอปพลิเคชันแบบที่เข้าไปแก้ใหม่นะครับSEC รับวันที่ 13 และจะตอบกลับภายใน 21 วัน หลายคนคอมเมนต์เข้ามาบอกอีก 21 วันจะอนุมัติใช่หรือเปล่านะครับเพื่อนผมก็ไลน์มาบอกว่าอีก 21 วันจะหมู่หรือจ่าหรือเปล่านะครับ จริงๆไม่ใช่นะครับจริงๆไม่มีใครรู้ 100% ว่าเขาจะอนุมัติเมื่อไหร่นะที่ผ่านมาเนี่ย สหรัฐอเมริกาไม่เคยอนุมัติ Bitcoin Spot ETF แต่ถ้าเรามาดูบริษัทที่เคยสมัครและเคยถูกปฏิเสธเนี่ย ทั้ง Winklevoss Bitcoin Trust เขารอ 9 เดือนก่อนถูกปฏิเสธนะครับSolid X Bitcoin Trust รอ 8 เดือนก่อนถูกปฏิเสธ Van Eck รอ 8 เดือน Wisdom Tree ตอนแรกที่สมัครรอ 9 เดือนนะครับครั้งแรก Valkyrie เร็วสุดรอ 7 เดือนก่อนที่ SEC จะปฏิเสธนะครับ ส่วนตัวแน่นอนอยากให้อนุมัติวันนี้พรุ่งนี้นะครับเพราะเราเห็นแล้วขนาด XRP ตัวเดียวชนะคดี SEC เนี่ยเราเห็น 8 เมตร 16 เมตร ถ้า Bitcoin Spot ETF ผ่านเนี่ย อาจจะได้เห็น 24 32 เมตรหรือเปล่านะครับตรงนี้ ไม่ใช่การแนะนำในการลงทุนนะครับส่วนตัวนโยบายเดิม DCA สัปดาห์ละครั้งเท่าที่มีนะครับมีน้อยก็ DCA น้อยมีมาก DCA มากเพราะที่ผ่านมาเนี่ย กับ XRP นะครับผมถือว่าเป็นเหรียญที่เอาละ สบายใจไปเหรียญหนึ่งนะครับเหมือนส่งลูกเรียนจบปริญญาไปแล้วคนหนึ่งนะยังมีลูกอีกหลายคนในพอร์ตทั้ง ADA ทั้ง Fantom BNB Matic เอยอะไรเอยเนี่ยที่ต้องสอบซ่อมต้องตั้งใจเรียนกันใหม่นะครับ แต่ข่าวดีคืออะไรข่าวดีคือยุโรปนะครับเขาเตรียมที่จะปล่อย Bitcoin Spot ETF ตัวแรกของ European Market บน Amsterdam Exchange หลังจากที่ถูกเลื่อนมาประมาณปีหนึ่งนะครับเขาในยุโรปเนี่ยเขาผ่านอนุมัติเรื่อง Bitcoin Spot ETF สักพักหนึ่งแล้วแต่เหตุผลที่เขาให้เนี่ยเขาบอกว่า มันเกิดวิกฤต Winter นะครับ Crypto Winter วิกฤตจาก FTX วิกฤต Luna เนี่ยทำให้เขาต้องชะลอในการเปิดตัวตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่า หรือข่าวเขาบอกว่ายังไม่มีวันชัดเจนว่าจะเปิดตัววันไหนนะครับแต่หลายคนวิเคราะห์ว่าเขาออกมาพูดแบบนี้เนี่ยน่าจะภายในปีนี้นะครับก็ต้องมาลุ้นไปด้วยกันBitcoin Spot ETF ถึงแม้แคนาดา ออสเตรเลียจะมีแล้วเนี่ยนะครับแต่ European Market หรือของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มากๆนะครับผมว่าหลายคนยังนึกภาพไม่ออกว่ามันจะใหญ่ขนาดไหน แต่มันก็มีคือพวกเราเนี่ยเป็นกลุ่มแรกที่เข้ามาซื้อ Bitcoin นะครับพวกเราเนี่ย เป็นรุ่นบุกเบิกนะเราไม่มายที่จะเข้ามา เรียนรู้เริ่มจากศูนย์นะครับแต่มีหลายคนหลายกลุ่มเนี่ยเขาไม่อยากจะเข้ามาเอามือถือส่องหน้า KYC มานั่งเลือก Exchange มานั่งเรียนวิธีโอนเหรียญมานั่งซื้อ wallet เอยอะไรเอยเนี่ยบางกลุ่มบางคน เขาต้องการที่จะลงทุนกับกองทุนที่ซื้อ Bitcoin เลยนะครับและกลุ่มคนกลุ่มนั้นเนี่ยส่วนใหญ่เป็นกลุ่มที่เงินหนาๆทั้งนั้นนะครับมาถึงก็เอาเงินล้านมาซื้อเลย แล้วเขาไม่ต้องมานั่ง worry อะไรนะเหมือนกับลงทุนกับGold ETF นะครับซึ่งกลุ่มนั้นเนี่ยหรือเม็ดเงินกลุ่มนั้นเนี่ยโดยเฉพาะตลาดเจ้าในสหรัฐอเมริกาจะเป็นกลุ่มที่เข้ามาดัน Bitcoin อย่างที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ กองทุนเกษียณ กองทุนครู กองทุนรถไฟ อะไรต่อมีอะไรเนี่ย ก็จะ diversify กระจายมาลงทุนกับ Bitcoin Spot ETF โดยที่มี Larry Fink นะครับ CEO ของบริษัท BlackRock endorse หรือสนับสนุนในเรื่องของ Bitcoin Spot ETF บริษัทที่เป็น asset manager ที่ใหญ่ที่สุดในโลก เพื่อนๆนึกภาพ จากที่ไม่ชอบ
Believe a lot of crypto
Bitcoin ตอนนี้เข้ามาสนับสนุนเนี่ย
is going to be, it's an international asset.
ผมว่าตรงเนี้ยเป็นฐานเสียงที่
It
แน่นอนมันต้องมีในเรื่องของการปั่นในเรื่องของการ
has a differentiating value versus
manipulate ราคาเนี่ย แต่สุดท้ายมันกลุ่มเราเนี่ยต้องได้เห็นความเขียวขจีนะครับ แล้วถึงเวลานั้นเรามานั่ง worry กันอีกทีว่าจะ take profit อะไรยังไงนะครับ วันนี้สั้นๆประมาณนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม